ถึงแล้วมุกดาหารนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะไปไหว้เจ้าแม่สองนางสถิตนะคะ ก็อยู่นี่แหละค่ะ อยู่ริมโค้งนี่แหละ โอ้ย
โอ้ยี่สิบห้าองศาแล้ว
ใช่ มันแดดร้อนแล้วนะ
แดดมันแรง
ว้าว ตรงไปเลยครับ เราจะเอารถมาจอดตรง
เอา
หน้า
หน้าโรงแรม
ด่าน ใช่ อาคารท่าเทียบเรือ ข้ามฝั่งลาวนะจ๊ะ จอดตรงนี้แหละป๊าป๊า นี่ครับเจ้าแม่สองนางอยู่นี่ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะทุกคน เช้ามาแล้วก็มากินข้าวเปียกเส้นที่ดับเพลิงแล้วก็เลยมา ไหว้เจ้าแม่สองนางสถิตนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเช้านี้นะจ๊ะที่มุกดาหารค่ะทุกคน ลูกหลานมุกดาหารมาก็ต้องมาไหว้นะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเรือเจ้าแม่สองนาง เรือจำลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ กิจกรรมอีกอย่างดอกกิจกรรมมัน คอหวยผล
หลังจากที่ไหว้เจ้าแม่เสร็จแล้ว
ใช่ใช่มันมีปีแค่ปีอันนี้แหละ
ชมวิวทิวทัศน์เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ พากันเข้าบ้านไปหาแม่ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะออกมาอีกทีก็คือตอนเย็นครับผม
นี่คณะทัวร์ของเรามี กันหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
ทนมันนาน
สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สองนะคะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
อยู่ใจแทบมันเลื่อนลอ ย เศร้าใจนะ
พาทุกคนมาชมบรรยากาศค่ะ
อ้างว้างชีวิตล่องลอย
มาเร็ว
ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจน้อย
บรรยากาศดีมาก
สงสารตัวเองเสมอ
หนาวมากด้วย
มาทางร
นี่ก็จะเป็นบรรยาก กาศเอ่อริมโขงนะคะ วันนี้ถือว่าคนน้อยนะ นี่เด้ให้หนาวกันได้ ใครที่มาแล้วหนาวนะคะ มีเสื้อหนาวขายนะคะ มีหมวกด้วยไหมเอาไหม
ได้ถุงทอง
มาเรา มาเร็ว มาช้อปปิ้งกันก่อน อ้าหมวกน่ารักจัง เอาไหม หนาวทุกคนหนาวมากค่ะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งก่อนนะคะ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายครับหิว